สู่รายการฐานทอล์กนะครับกับ section ที่มีชื่อว่า Cannabiz เศรษฐกิจกัญชานะครับก็เช่นเคยครับอยู่ด้วยกันกับผมนิธิโรจน์เกิดบุญพานุวัฒน์นะครับกับมิสเตอร์กัญชาของทุกๆคนนะครับก็วันนี้วันพุธที่7กันยายนพุทธศักราช2565แล้วเราเข้าสู่เดือนที่9ของปี 2565 กันแล้วนะครับแป๊บเดียวจริงๆเวลาก็จะผ่านพ้นไป อีก1ปีแล้วนะครับท่ามกลางวิกฤตการณ์หลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามานะครับในชีวิตของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีรายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับก็ในอัตราที่คงที่แหละฮะแต่ก็ประมาณสัก 1,600 กว่ารายนะครับแล้วก็เช่นเคยก็ต้องขอเตือนนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับเป็นแล้ว ไม่ใช่ว่าแค่หายหรือว่าหายไปอย่างนั้นนะครับอาจจะมีเรื่องของลองโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยังไงระมัดระวังตัวกันด้วยเป็นห่วงเป็นใยกับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ช่วงนี้ฝนก็ตกเยอะด้วยนะครับเวลาไปเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเรื่องของการจราจรแล้วก็เรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับรักษาภูมิคุ้มกันภูมิร่างกายให้มันแข็งแรงเข้าไว้นะครับเป็นการดีที่สุดเลยนะครับส่วนเรื่องของเนื้อหาในรายการของเรานะฮะวันนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยนะครับมีเรื่องราวหลายเรื่องที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันแล้วก็ไม่อยากให้พลาดกันไปนะครับยังไงต้องขออภัยถ้าอาจจะมีเสียงรบกวนเข้าไปบ้างนะครับเพราะว่ามีเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ใกล้ๆนี้นะครับอาจจะมีแวบๆเข้าไปนะครับแต่ก็พยายามพูดเต็มที่นะครับให้ชนะเสียงที่ เป็นเรียกว่าเสียงรบกวนที่เข้ามากันแล้วกันนะครับเพื่อคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยจะได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับเรื่องแรกของวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ผมเนี่ย ก็เข้าไปอ่านดูแล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเขามีหัวข้อว่าอย่างนี้ฮะทำไม ชากัญชาและน้ำกัญชาจึงเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพคุณผู้ชมสงสัยไหมฮะว่าทำไมเจ้ากัญชาหรือว่าน้ำกัญชาเนี่ย ถึงได้กลายมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้ทั้งที่เจ้ากัญชาเนี่ยมันก็คือยาเสพติดชนิดหนึ่งในสมัยก่อนนั่นเองนะครับดื่มไปดื่มมากอาจจะมีโทษด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะเรื่องนี้ครับเรามาดูกันหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเขาได้มีการเปิดไฟเขียวนะครับปลดล็อกให้พืชกัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจประเภทสมุนไพรอย่างถูกต้องนะครับทำให้กระแสของผลิตภัณฑ์จากกัญชาหรือที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่เว้นเมนูยอดฮิตนะครับอย่างเช่นชานะครับที่มาจากใบชาหรือน้ำกัญชานะครับนี่ยอดฮิตจริงๆนะฮะล่าสุดนะครับมีข้อมูลนะฮะตรงนี้จากวงการแพทย์เขาระบุอย่างนี้ครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับในวงการแพทย์เขาได้ค้นพบนะครับสารที่เรียกว่า อนาดาไมนะครับหรือ E ใช่ไหมนะครับ AEA นะครับซึ่งเป็นสารนะครับกัญชาที่ร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นมาเองครับสำหรับนะฮะในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงระบบกัญชาในร่างกายนะครับจะทำงานไม่เต็มที่นะฮะทำให้เกิดความผิดปกติของระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเครียดความอ้วนระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะครับซึ่งจะนำไปสู่โรคที่ร้ายแรงต่อไปได้นะครับแต่ตรงนี้ฮะเราสามารถทดแทนสารกัญชาในร่างกายที่ขาดหายไปได้ด้วยนะครับสารที่มีอยู่ในพืชกัญชานั่นเองก็คือสารที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็ผมพูดถึงบ่อยๆนั่นก็คือ THC แล้วก็ CBD ครับเพราะฉะนั้นครับเขาเลยมีการนำส่วนต่างๆของเจ้าพืชกัญชาเนี่ยนะฮะเอามาใช้เป็นยารักษาโรคนะครับหลากหลายชนิดทั้งทางการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยอย่างแพร่หลายเลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหรือต้องการทดแทนสารกัญชาในร่างกายที่ขาดหายไปการดื่มเครื่องดื่มสุขภาพอย่างชากัญชาแล้วก็น้ำกัญชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับชากัญชาแล้วก็น้ำกัญชาเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่นิยมกันนะครับดื่มกันทั่วโลกมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ก่อนที่จะเลิกดื่มไปนะครับเมื่อกัญชาถูกระบุว่าเป็นสารเสพติดผิดกฎหมายเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับแต่แล้วเห็นไหมฮะสถานการณ์นะครับก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเมื่อวงการการแพทย์เนี่ยได้มีการเริ่มคิดค้นนะครับคุณสมบัติพิเศษในพืชกัญชาที่สามารถป้องกันแล้วก็รักษาโรคต่างๆได้นะครับมีเอกสารทางวิชาการนะครับโดยนายแพทย์สุชาตินะครับซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการกองปฏิบัติการและ นะครับสารเสพติดก็ได้ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับระบบกัญชาในร่างกายนะครับว่าในวงการแพทย์เนี่ยเขาได้มีการค้นพบสาร AEA ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นสารกัญชาที่ร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง เมื่อนะฮะมีการจับกันครับระหว่างสารกัญชาในร่างกายแล้วก็ตัวรับนะฮะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเกิดการควบคุมระบบพลังงานนะครับอุณหภูมิสารนะฮะสื่อประสาทแล้วก็กระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับของทุกระบบในร่างกายให้เกิดความสมดุลซึ่งตรงนี้ครับเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะฮะร่างกายที่แข็งแรงครับดังนั้นฮะระบบกัญชาในร่างกายนะครับส่งผลต่อการทำงานของแทบทุกระบบเลยหากระบบกัญชาในร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพร่างกายของเราก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะครับ และในเอกสารทางการแพทย์นี่นะฮะคุณผู้ชมครับที่มีชื่อว่าการแพทย์แคนนาบินอยด์ครับแล้วก็กัญชาการแพทย์โดยแพทย์หญิงนะครับอรพันธ์เมธา ดิวนะครับดีหลกกุลนะครับซึ่งเป็นสมาคมแพทย์นะครับอาชีวเวชศาสตร์แล้วก็สิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้กล่าวเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าระบบนะฮะแอนโดแคนนาบินอยด์นี่นะครับเขาบอกว่าการค้นพบระบบใหม่ในร่างกายซึ่งเป็นองค์ประกอบกลางของสุขภาพแล้วก็การซ่อมแซมของร่างกายนะครับทำให้ได้ทราบว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะฮะในร่างกายของเรามนุษย์เราเนี่ยระบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นระบบพื้นฐานที่เป็นศูนย์กลางของระบบนะครับการควบคุมร่างกายให้อยู่ในภาวะสมดุลแล้วก็มีการซ่อมแซมนะครับกล่าวก็คืออย่างนี้ฮะมีรายงานนะครับการวิจัยเนี่ยพบว่าอย่างนี้นะครับเจ้าตัว AEA นะครับแล้วก็ในส่วนของสารต่างๆจากเจ้ากัญชาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามีหน้าที่ในการควบคุมระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดระบบสมองแล้วก็ระบบประสาทส่วนกลางนะครับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับแล้วก็ระบบฮอร์โมนแล้วก็ระบบอื่นในร่างกายด้วยนะครับสำหรับการดูแลสุขภาพนะครับเราสามารถอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับนำใบกัญชาแห้งเนี่ยนะครับแห้งๆนะฮะนำมาต้ม หรือทำเป็นชากัญชานะครับใช้ดื่มได้ตลอดทั้งวันนะฮะนอกจากสาร THC แล้วก็ CBD แล้วนะครับพืชกัญชาเนี่ยเขายังมีสารกลุ่มที่เรียกว่าเทอร์ปีนอยด์นะครับแล้วก็กลุ่มฟลาโวนอยด์นะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากด้วยนะครับอันนี้ผมเคยเห็นหลายๆท่านเหมือนกันนะฮะก็คือนำใบชาแห้งเนี่ยเอามาต้มแบบชาเลยนะแล้วก็ใส่ก็เรียกอะไรกระบอกที่ใส่น้ำร้อนเนี่ยดื่มได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ต้องบอกว่าก็ต้องใส่ในปริมาณที่มันพอดีด้วยนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับนายแพทย์นะฮะสุพจน์สำริดวณิชชานะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮีแล้วก็ศูนย์รักษาโรคด้วยกัญชาโรงพยาบาลยันฮีนะครับเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแบบนี้ฮะทางโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยได้มีการส่งทีมบุคลากรนะครับไปอบรมนะฮะเรื่องของกัญชาทางการแพทย์อย่างจริงจังทำให้เขาเนี่ยค้นพบว่าทั่วโลกเองต่างก็ให้ความสนใจที่จะเลือกใช้ยาและก็ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชามาใช้ในการรักษาโรคด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์กัญชาที่ผลิตขึ้นนั้นนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยแบ่งเป็นยาใช้นะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกโดยยาที่ใช้ภายในนะครับก็จะมีอย่างเช่นยาราตรีนะครับยานิทรา ยากันชูยากันซึมนะฮะน้ำมันกัญชาหยดใต้ลิ้นแล้วก็ยาดองกัญชานะครับส่วนยาที่ใช้ภายนอกนั้นนะครับก็อย่างเช่นยากันเผาครับกัญชาบาล์มกัญชาสเปรย์แล้วก็น้ำมันนวดกัญชาครับนอกจากนี้นะฮะยังมีนะครับยันฮีนะฮะน้ำกัญชาผสมวิตามินกลิ่นนะครับลาเวนเดอร์ mix กับเบอร์รี่ครับที่ได้ร่วมมือกับทางโอสถสภาที่ช่วยผู้บริโภครู้สึกผ่อนคลายหลับง่ายขึ้นนะครับซึ่งได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เราก็รู้กันมาก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าเจ้ากัญชาเนี่ยมันช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายมากขึ้นยิ่งเอามาใส่ในน้ำดื่มแบบนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้บริโภคนะครับและก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ยันฮีทุกวันนี้นี่นะฮะต้องบอกนะครับว่าทางทีมวิจัยของยันฮีเนี่ย ต้องผ่านการคิดค้นแล้วก็วิจัยมาหลายขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่การคัดเลือกใบกัญชาแล้วก็ต้องเป็นแบบออร์แกนิกนะครับต้องเป็นสายพันธุ์หางกระรอกซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับที่ปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ปลอดภัยนะครับผ่านกระบวนการสกัดแบบพิเศษเพื่อให้คงสาร นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายช่วยให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลายลดความกังวลได้มากที่สุดนะครับแต่นิดนึงครับการดื่มกัญชาแล้วก็น้ำกัญชาเนี่ยจะแตกต่างจากการสูบกัญชาเป็นอย่างมากนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าในใบกัญชานะฮะมีสารประกอบส่วนใหญ่เป็นสาร CBD ซึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีผลต่อระบบประสาทแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการเสพติดนะครับส่วนการสูบกัญชาจากช่อดอกที่มีสาร THC ปริมาณสูงเนี่ยจะทำให้มีอาการเมาแล้วก็เสพติดได้เพราะฉะนั้นครับก็จะต้องศึกษาแล้วก็ใช้ด้วยความระมัดระวังเช่นเคยครับทีนี้เรามารู้จักเจ้าสายพันธุ์กัญชาบ้างดีกว่านะฮะว่าที่เขาเอาไปใช้ทางการแพทย์ได้เนี่ยมันมีสายพันธุ์ไหนกันบ้างนะครับที่นิยมกันนะครับต้องบอกว่ากัญชาเนี่ยมันก็เป็นพืชสกุล Cannabis นะครับซึ่งอยู่ในวงนะครับ Cannabicaceae นะครับมี3สายพันธุ์นะครับที่พบบ่อยที่สุดนั่นก็คือสายพันธุ์ชาติวานะครับ แล้วนะครับซาติวานะครับผมอ่านผิดนะฮะก็คือ Cannabis sativa นะครับแล้วก็จะมีสายพันธุ์ indica Cannabis indica แล้วก็สายพันธุ์ ruderalis นะครับ Cannabis ruderalis นะครับส่วนคำว่ามาริโฮน่าอันนี้ไม่ใช่ชื่อวงดนตรีเพื่อชีวิตของบ้านเรานี่นะครับเป็นคำแสลงครับที่ใช้ส่วนดอกของต้นกัญชาเนี่ยนำมาสู่ครับทีนี้เราไปทำความรู้จักกันหน่อยว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นกันที่เจ้าสายพันธุ์ซาติวานะครับเป็นภาษาละตินครับคุณผู้ชมครับแปลว่าเพาะปลูกตั้งโดยคาร์โลลัสลินเนสนะครับนักพฤกษศาสตร์ชาวสวีเดนนะครับโดยจัดวงพืชชนิดนี้ไว้เนี่ยเมื่อปีคริสต์ศักราช 2007 แล้วนะครับ 2353 ถ้ามาคำนวณเป็นพศเนี่ยก็ประมาณสัก 2,296 นะครับก็จะมีแหล่งกำเนิดบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับอย่างเช่นโคลัมเบียเม็กซิโกทวีปอเมริกานะครับตอนกลางของทวีปแอฟริกาแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเจ้าซาติวานี่นะฮะจะมีลำต้นที่หนาความสูงเมื่อเติบโตเต็มที่เนี่ยก็ประมาณสัก6เมตรนะครับใบยาวเรียวสีเขียวอ่อนนะครับเมื่อเทียบกับอินดิก้าระยะเวลาการเติบโตพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 9-16 สัปดาห์เจ้าพันธุ์นี้ครับชอบแดดแล้วก็อากาศร้อนนะครับซาติวาเนี่ยจะมีสาร THC ที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทด้วยนะครับสูงกว่าอินดิก้าครับส่วนเจ้าอินดิก้านะครับพบว่าอย่างนี้ฮะผู้ค้นพบสายพันธุ์นี้ก็คือชองแบปติสลามาร์กนะครับเป็นทหารนักชีววิทยาชาวฝรั่งเศสครับก็เป็นผู้ตั้งชื่อแล้วก็ตีพิมพ์ทุกความรู้กัญชาสายพันธุ์นี้นะครับเมื่อปีคริสตศักราช 1785 หรือประมาณพ.ศ. 2328 นะครับกัญชาสายพันธุ์อินดิก้านี้นะครับได้ชื่อตามแหล่งกำเนิดนะครับที่ค้นพบในอินเดียแล้วก็บริเวณตะวันออกกลางนะครับเจ้าอินดิก้านี้นะครับคุณผู้ชมครับเขาจะมีลำต้นที่เป็นพุ่มแบบเตี้ยๆนะครับความสูงเมื่อเติบโตเต็มที่เนี่ยก็ประมาณสัก180เซนติเมตรนะครับเท่าๆกับผู้ชายไทยมาตรฐานเนี่ยที่สูงๆหน่อยนะครับ180เซนติเมตรนะครับใบก็จะกว้างสั้นสีเขียวเรียวนะครับเมื่อเทียบกับซาติวากิ่งก้านเนี่ยจะดกหนานะครับระยะเวลาการเติบโตพร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก6ถึง8สัปดาห์นะครับชอบที่ร่มครับแล้วก็อากาศเย็นอินดิก้าครับจะมีสาร CBD ซึ่งออกฤทธิ์ระงับประสาทนะครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลายลดอาการปวดเรื้อรังได้นะครับสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือลูเดอราลิสนะครับเจ้าสายพันธุ์นี้นะครับผู้ตีพิมพ์เรื่องราวกัญชาสายพันธุ์นี้คนแรกก็คือนักพฤกษศาสตร์ชาวรัสเซีย D.E. จานิเชสกี้นะครับเมื่อปีคริสตศักราช 1924 ครับหรือว่าพ.ศ. 2467 กัญชาสายพันธุ์นี้นะครับมีแหล่งกำเนิดบริเวณตอนกลางแล้วก็ตะวันออกของทวีปยุโรปนะครับเจ้าลูเดอราลิสนี่นะครับจะมีลำต้นที่เตี้ยที่สุดในบรรดาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับดูคล้ายวัชพืชใบกว้างนะครับมี3แฉกนะฮะเติบโตเร็วแล้วก็อยู่ได้ทั้งอากาศร้อนและเย็นเลยปริมาณสาร THC เนี่ยมีค่อนข้างน้อยครับคุณผู้ชมเมื่อเทียบกับเจ้า2สายพันธุ์แรกแต่มี CBD ที่สูงครับมักนำไปผสมข้ามสายพันธุ์หรือว่าไฮบริดนะครับกับซาติวาแล้วก็อินดิก้าเพื่อให้ได้คุณสมบัติทางยานั่นเองนะครับนี่ผมพาไปรู้จักสายพันธุ์กัญชา3สายพันธุ์ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินก็วันนี้นะครับเจ้า สายพันธุ์นี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ยินในส่วนของ พันธุ์ที่เรารู้จักกันในประเทศไทยนะครับทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องปิดท้ายกันสำหรับวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ17องค์กรแพทย์เขามีการผนึกกำลังนะครับออกข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายกัญชานะครับ อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้เลยนะครับเมื่อวันที่6กันยายนนะครับแพทยสภาแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยแล้วก็ราชวิทยาลัยแพทย์เฉพาะทางนะครับร่วมกับ17องค์กรฮะออกข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายกัญชาของประเทศไทยระบุไว้ชัดเจนอย่างนี้นะครับแนวคิดในการบริหารจัดการกัญชาพืชกัญชาแล้วก็วัตถุหรือสารต่างๆจากกัญชานะครับ2ข้อกำลังก่อปัญหาในปัจจุบันแล้วก็ผลเสียต่อไปในอนาคตนะครับนั่นก็คือ1กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดให้โทษนะครับ2การให้ประชาชนปลูกแล้วก็ใช้กัญชาเนี่ยรักษาโรคเองอันนี้จะเกิดผลเสียนะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าข้อเสนอเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับกัญชานี่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะสารเตตระไฮโดรแคนนาบินอลนะครับซึ่งมีฤทธิ์เสพติดนะฮะแล้วก็มีมากในช่อดอกสารนี้เนี่ยจะทำให้เคลิบเคลิ้มครับเกิดการเสพติดแล้วก็อยากเสพเพิ่มขึ้นทำให้ผู้เสพติดไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับการเสพติดกัญชานะครับเป็นโรคที่ถูกระบุอยู่ในระบบการวินิจฉัยโรคสากลด้วยนะครับแล้วก็ต้องได้รับการรักษานะครับกัญชาเป็นอันตรายต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นได้นะครับอย่างเช่นก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะอาการโรคจิตแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการมีปัญหาสุขภาพทรุดโทรมในระยะยาวนะครับอย่างเช่นเชาวปัญญาเนี่ยอาจจะเสื่อมลงไปโรคจิตเภทโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะครับปัญหาสุขภาพเหล่านี้พบบ่อยแล้วก็รุนแรงมากขึ้นในเด็กวัยรุ่นสตรีมีครรภ์แล้วก็สตรีให้นมบุตรนะครับจากเหตุผลดังกล่าวนี่นะฮะกัญชาพืชกัญชาหรือวัตถุหรือสารต่างๆจากกัญชาที่มี THC สูงหรือไม่ทราบปริมาณนะครับที่แน่ชัดทั่วโลกจึงกำหนดเจ้ากัญชาให้เป็นยาเสพติดให้โทษและก็เป็นสารสำคัญของข้อเสนอนี้เลยนะครับกัญชาทางการแพทย์ครับนำมาใช้ได้นะฮะเมื่อผู้ป่วยเนี่ยไม่ตอบสนองต่อยาแล้วก็วิธีการรักษาตามมาตรฐานปัจจุบันนี้นะครับแพทย์เนี่ยได้ใช้กัญชานะครับเพื่อบรรเทาอาการได้ไม่เกิน6ภาวะแล้วก็เป็นการบรรเทาอาการเท่านั้นนะฮะเน้นนะครับว่าเป็นการบรรเทาอาการไม่ใช่การรักษานะครับการใช้ในกรณีอื่นควรทำรูปแบบการศึกษาวิจัยนะครับกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยก็ได้กำหนดนะครับให้กัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่5มานานแต่ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่อง ระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท5นะครับลงวันที่8กุมภาพันธ์2565นะครับซึ่งมีผลนะครับเมื่อวันที่9มิถุนายนที่ผ่านมานี่นะครับทำให้ทุกส่วนของกัญชาเนี่ยมันไม่เป็นยาเสพติดให้โทษอีกต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็คงรู้ดีนะครับส่งผลให้ประชาชนทั่วไปครับสามารถปลูกแล้วก็เสพกัญชาได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายซึ่งก่อให้เกิดผลเสียมากมายต่อสุขภาพนะครับครอบครัวแล้วก็สังคมทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวครับ ประเทศไทยนะฮะขณะนี้มีแนวคิดหลากหลายเลยฮะในการบริหารจัดการกัญชาพืชกัญชาแล้วก็วัตถุหรือสารต่างๆจากกัญชานะครับ แนวคิด2ข้อนะฮะที่กำลังก่อปัญหาในปัจจุบันแล้วก็ผลเสียต่อไปในอนาคตนั่นก็คือ1นะครับกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดให้โทษนะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้นะฮะในทางการแพทย์แล้วก็กฎหมายสากลนะครับกัญชาเนี่ยคือยาเสพติดให้โทษนะจึงต้องมีกฎหมายควบคุมเพื่อไม่ให้ใช้ในทางที่ผิดการกำหนดนะครับให้กัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษตามนะฮะ ให้โทษนะครับตามทางการแพทย์แล้วก็กฎหมายสากลนะครับจะทำให้หน่วยงานรัฐนะครับนำกัญชานะครับนำกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมาควบคุมการใช้กัญชาในทางที่ผิดได้นะครับการมุ่งให้ความรู้โดยไม่มีกฎหมายควบคุมไม่สามารถจัดการปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับดังจะเห็นว่าหลังจากที่ วันที่9มิถุนายนที่ผ่านมานะครับองค์กรแล้วก็หน่วยงานต่างๆมากมายเลยนะฮะต้องออกกฎระเบียบของตัวเองเพื่อปกป้องคนในองค์กรนะครับหรือหน่วยงานจากกัญชาแทนกฎหมายจากรัฐบาลนะครับส่วนข้อที่2นะครับการให้ประชาชนปลูกแล้วก็ใช้กัญชาเนี่ยรักษาโรคเองนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าแนวคิดนี้เนี่ยขัดแย้งกับกัญชาทางการแพทย์นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็การควบคุมการใช้กัญชาในทางที่ผิดเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับกัญชาที่ประชาชนทั่วไปปลูกเนี่ยเป็นกัญชาที่มีคุณภาพนะครับไม่มีคุณภาพแล้วก็ปนเปื้อนง่ายครับกัญชาเนี่ยเป็นพืชที่ดูดซับสารพิษแล้วก็โลหะหนักได้มากนะครับการปลูกแบบมีคุณภาพทำได้ยากแล้วก็ทำให้สารสำคัญอย่างเช่น THC CBD ในผลผลิตเนี่ยมีปริมาณที่ไม่แน่นอนด้วยนะครับก็ถัดมาครับประชาชนเนี่ยไม่มีความรู้นะฮะด้านกัญชาทางการแพทย์มากพอในขณะที่กัญชาเนี่ยก็เป็นยาเสพติดให้โทษที่อันตรายกัญชานะครับทางการแพทย์ก็เป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งแล้วก็มีรายละเอียดนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยประเทศไทยแล้วก็ประเทศต่างๆนะครับเขาได้กำหนดนะฮะให้แพทย์นะครับแล้วก็เภสัชกร ต้องได้รับการอบรมกัญชาทางการแพทย์ก่อนนะครับจึงจะรักษาได้นะครับการให้ผู้ที่ไม่มีความรู้ด้านกัญชาทางการแพทย์รักษาผู้ป่วยนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้วเนี่ยยังอาจก่อให้เกิดโทษร้ายแรงต่อผู้ป่วยได้อีกด้วยนะครับอันนี้สำคัญเลยทีเดียวอีกข้อหนึ่งฮะนั่นก็คือการไม่สามารถแยก ระหว่างกัญชาทางการแพทย์กับกัญชาเพื่อนันทนาการ อันนี้ครับผู้ที่เสพกัญชาเพื่อนันทนาการสามารถใช้เหตุผลทางการแพทย์เพื่อโครงการให้แบบการใช้แบบนันทนาการของตนนะครับ ข้อถัดมาครับเยาวชนหรือคนอื่นเข้าถึงกัญชาได้โดยง่ายนะครับ เนื่องจากว่าผู้ปลูกอาจจะมีความย่อหย่อนในการป้องกันการเข้าถึงกัญชาของเยาวชนหรือว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็ข้อถัดมาครับการนำกัญชานะครับไปผสมอาหารจนเกิดผลเสียต่อสุขภาพครับโดยไม่สามารถหาผู้รับผิดชอบได้นะครับ การเสพเพื่อนันทนาการที่บ้านไม่เป็นความผิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยการเสพนั้นจะเป็นผลเสียต่อผู้เสพแล้วก็ผู้ใกล้ชิดในครอบครัวนะครับ รวมทั้งเด็กแล้วก็เยาวชนด้วยทั้งในระยะฉับพลันแล้วก็ในระยะยาวนะครับ การทำให้ยาเสพติดนะครับกัญชานะครับทางการแพทย์เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย เขาบอกว่าควรมีหลักการเบื้องต้นแบบนี้นะครับ นั่นก็คือ1ฮะการดำเนินการแล้วก็การบำบัดรักษาโรคภาวะใดต้องอิงนะครับ หลักฐานเชิงประจักษ์แบบปัจจุบัน ส่วนความเชื่อหรือความรู้ดั้งเดิมนั้นเนี่ยนะครับ ให้มีการพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิจัยที่ได้มาตรฐานนะครับ จนทราบถึงประโยชน์ แล้วก็โทษอย่างถ่องแท้ก่อนนำไปใช้กับผู้ป่วยนะครับ ส่วนข้อ2นะครับผลิตภัณฑ์กัญชาต้องมีคุณภาพอันนี้เน้นย้ำเลย แล้วก็อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติยานะครับ เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยผลิตภัณฑ์กัญชานะครับ ผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ต้องไม่มีสารปนเปื้อน ใช้สารสกัด แล้วก็มีปริมาณของสารออกฤทธิ์ที่สำคัญนั่นก็คือ THC แล้วก็ CBD นะครับ คงที่ในทุกผลิตภัณฑ์ที่จำหน่าย ผลิตภัณฑ์กัญชาเพื่อการแพทย์ควรอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติยานะครับ อย่างเช่น มีการขึ้นทะเบียนยา ข้อบ่งใช้ ข้อห้ามใช้ข้อควรระวัง เอกสารกำกับยานะครับ ส่วนข้อถัดมานะครับ กลุ่มผู้ให้การรักษาอย่างเช่น แพทย์เภสัชกรต้องได้รับการอบรม การใช้กัญชามาก่อน แล้วก็ข้อที่4นะครับ ผู้ป่วยเนี่ยต้องได้รับการคัดกรองนะครับ แล้วก็ประเมินตั้งแต่ก่อน ระหว่าง แล้วก็หลังการรักษาด้วย ข้อที่5นะครับ จะต้องมีหน่วยงานของภาครัฐกำกับดูแลผลิตภัณฑ์กัญชานะครับ ก็อย่างเช่นทางอย.จัดหาแล้วก็บริหารนะครับ ผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ โดยอาจดำเนินการเช่นเดียวกับยาเสพติดให้โทษประเภท2นะครับ ที่ถูกนำมาใช้ทางการแพทย์อยู่แล้วอย่างเช่นมอร์ฟีน เมทาโดนนะครับ ด้วยวิธีการเช่นนี้ นอกจากทางอย.นะครับ จะจัดหาผลิตภัณฑ์กัญชาที่มีคุณภาพให้แล้วนะครับ ยังสามารถควบคุมไม่ให้เกิดการนำผลิตภัณฑ์กัญชาไปใช้ในทางที่ผิดอีกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าหลายประเทศนะครับ ยังกำหนดให้กัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษอยู่นะครับ แล้วก็กัญชาที่ได้จากการปลูกโดยบุคคลทั่วไปไม่มีคุณภาพ แล้วก็มีสารปนเปื้อนที่สูงนะครับ ระบบการปลูกแล้วก็ผลิตกัญชาของไทยในปัจจุบัน จึงไม่สามารถส่งออกไปขายยังต่างประเทศ ส่งเสริมการปลูกกัญชามากจะทำให้กัญชาเนี่ยมันล้นตลาดนะฮะภายในประเทศนะฮะราคาจะต่ำลงแล้วก็นำมาใช้เองได้ง่ายหรือเกิดแรงจูงใจให้ใช้เองมากขึ้นโดยเฉพาะการใช้เพื่อนันทนาการนะครับทำให้ได้รับสารพิษแล้วก็ธาตุโลหะหนักจากกัญชานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลเสียมากมายต่อสุขภาพครับจะเกิดขึ้นแล้วก็ผลเสียต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นครับจากเหตุผลที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะทางแพทยสภานะครับแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยแล้วก็ราชวิทยาลัยต่างๆนะครับขอเน้นเลยครับให้ใช้กัญชาทางการแพทย์อย่างถูกวิธีที่เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายขอคัดค้านครับการใช้กัญชาเพื่อนันทนาการแล้วก็ขอให้ทุกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกัญชาเนี่ยได้มีกลไกที่ยับยั้งการใช้กัญชาเพื่อนันทนาการด้วยเสมอนะครับนี่เป็นเนื้อหาของรายการนะครับ Cannabiz เศรษฐกิจกัญชาประจำวันพุธนี้นะครับที่ผมเนี่ยนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันนะครับเป็นไงกันบ้างฮะน่าจะเต็มอิ่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกัญชากันไปเลยนะครับวันนี้พูดชนิดเดียวเลยนะฮะกัญชงกับกระท่อมเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับสัปดาห์หน้าถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับกระท่อมแล้วก็กัญชงก็จะนำมานำเสนอกันแบบนี้นะครับผมนะฮะนิธิโรจน์เกิดบุญพนุวัฒน์มิสเตอร์กัญชาแล้วก็รายการนะครับ Cannabiz เศรษฐกิจกัญชาของฐานทอล์คของเรานี่นะครับคงต้องลาคุณผู้ฟังไปคุณผู้ชมนะครับไปแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าหรือว่าทุกวันพุธถ้าไม่ติดวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับพบกันทุกๆวันพุธครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ